ดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกๆคนนะฮะวันนี้ตอนนี้ไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับไลฟ์สดผ่าน YouTube ตอนนี้ไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับ เพื่อให้ทุกท่านมาดู การฝนตกนะครับฝนตกหนักมากที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงตอนนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะ หนักจริงๆนะครับ ตกหนักมาก ตั้งแต่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็รายงานมานะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะสวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีฝากสวัสดีกันนะครับ เพราะวันนี้ฝนตกนะฮะฝนตกหนักมากวันนี้วันที่18 ธันวาคม 2565 นะครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะฮะตอนนี้ผมไลฟ์ก็เวลาประมาณ 16 นาฬิกาตอนนี้ มารายงานนะครับ รายงานสภาพฝนสภาพอากาศนะฮะที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ที่ข้างเห็นข้างหลังนี่คือเป็นทะเลสาบนะครับ เป็นทะเลสาบสงขลานะฮะเป็นทะเลสาบตอนนี้ริมน้ำริมทะเลสาบนี่จากทางโน้นนะครับ ตอนนี้นะ ฝนก็ตก ฝนตกหนักมากนะครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะตอนนี้ 16 นาฬิกากว่าๆของวันที่ 18 ธันวาคม 2565 นะครับ ต้องยอมรับว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะพื้นที่หลายพื้นที่ เส้นทางหลายเส้นทางนะครับ ไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็ฝากเตือนเส้นทางมานะครับ เส้นทางระหว่างหาดใหญ่พัทลุงตอนนี้ไม่สามารถที่จะผ่านได้แล้วนะครับ เพราะว่า มีน้ำท่วมขังเป็นช่วงนะครับ น้ำท่วมขังเป็นช่วง เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางโดยรถยนต์ครับใครที่เดินทางมีธุระปะปังที่จะเดินทางไปโดยรถยนต์ ก็ขอให้ตรวจสอบเส้นทาง ตรวจสอบเส้นทางด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงฝากเตือนมานะครับ มีบางช่วงบางเส้นทางไม่สามารถที่จะผ่านได้นะครับ ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้พื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็อยู่ในอันตรายนะครับ ต้องยอมรับว่า ต้องอยู่ในอันตรายนะครับ เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยน้ำท่วมมาฝนตกมาประมาณ2 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17นะฮะ17 ธันวาคม 2565 วันนี้วันที่ 18 นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าวันที่ 19 อีกก็มีรายงานข่าวอีกว่าอาจจะไปถึงวันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 ธันวาคม 2565 เนี่ยก็จะมีน้ำฝนก็จะตกยังตกลงมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคใต้นะครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช สงขลาพัทลุง ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับต้องระมัดระวังนะครับ พื้นที่ไหนที่เคยถูกน้ำท่วมนะฮะน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากต้องระมัดระวังนะครับนะเพราะว่ารวมทั้งดินโคลนถล่มด้วยนะฮะอย่างเช่นพื้นที่ที่เป็นภูเขาอย่างอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับแถวๆอายเวงทานโตประมาณนี้นะครับ ก็มีพื้นที่ ดินถล่มนะทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายก็มีมาแล้วนะครับ รวมทั้งในพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุงด้วยนะครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะฮะก็เกิด ก้อนหินถล่มลงมาใส่สำนักสงฆ์นะฮะสำนักสงฆ์ ที่อำเภอที่บริเวณตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทลุงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในบริเวณไหนที่มีน้ำท่วมถึงนะครับ น้ำท่วมถึงก็ต้อง ขนย้าย ถ้าขนย้ายได้ก็เตรียมขนย้ายได้เลยนะครับนะฮะเพราะว่าอย่างที่เห็นตอนนี้ในพื้นที่ในทะเลสาบนะครับน้ำฝนก็ตกหนักมากนะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นนะครับนะทางโน้นนะครับ ทางโน้น เป็นเกาะ4เกาะ5ตอนนี้ไม่เห็นเกาะแล้วนะฮะไม่เห็นเกาะแล้วนะครับ เพราะว่าฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักไม่เห็นเกาะแล้วนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะตอนนี้ผมไลฟ์ผ่าน YouTube นะครับบางครั้งก็ไลฟ์ผ่านทาง Facebook เพจ Facebook บางครั้งก็ ไลฟ์ผ่าน YouTube มานะครับ ก็ อยากให้คุณผู้ชมในหลายๆช่องทางในหลาย channel ที่ติดตามกันอยู่ก็ได้ทราบความเคลื่อนไหวนะครับ ความเคลื่อนไหวของ สภาวะอากาศแล้วก็สภาพน้ำในปัจจุบันนี้นะครับ ในพื้นที่ของภาคใต้นะฮะเพราะว่าฝนก็ตกหนักน้ำก็ท่วมนะครับนะขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมใครอยู่ในไลฟ์บ้างนะครับ พิมพ์ตอบเข้ามาหน่อยว่าตอนนี้อยู่ในพื้นที่ไหนแล้วก็น้ำท่วมหรือยังนะครับหลายหลายพื้นที่รวมทั้งทั่วโลกด้วยนะฮะถ้าหากว่าใครที่ชมอยู่ต่างประเทศก็ตอนนี้ก็บอกอยากจะบอกให้ทราบว่าในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ประเทศไทยนะก็มีฝนตกหนักนะฮะในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะฝนตกหนักน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเองเมื่อสักครู่ เพื่อนๆที่อยู่ในสื่อโซเชียลนะครับ สื่อสังคมออนไลน์ก็ได้ ทักทายกันเข้ามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่น้ำท่วมนะฮะไม่สามารถที่ผ่านได้ไม่ว่าจะเป็นเกาะยอนะครับเกาะยอสงขลาหรือก็ ที่ไหนอีกอ่ะทั้งที่เกาะยอสงขลาที่บริเวณหน้าค่ายเสนานรงค์นะครับ รวมทั้งถนนศรีภูวนาถนะครับอุโมงค์ศรีภูวนาถนี่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้แล้วนะครับ อุโมงค์ศรีภูวนาถผ่านไม่ได้ หน้าเสนานรงค์หน้าค่ายเสนานรงค์นะครับ รวมทั้งที่ ห้าแยกเกาะยอนะครับห้าแยกน้ำกระจายไปถึงเกาะยอตอนนั้นก็ผ่านไม่ได้แล้วนะครับที่บริเวณเกาะยอน้ำถึงเอวนะฮะเพราะแถวหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเกาะยอเนี่ยตอนนี้น้ำถึงเกือบถึงเอวนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงนะครับ ต้อง ถ้าอพยพได้หรือว่าขนของขึ้นสู่ที่สูงได้ก็ต้องเตรียมตัวต้องขนของขึ้นสู่ที่สูงแล้วนะครับ ไม่ใช่เตรียมตัวนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายโรงเรียนนะครับ หลายโรงเรียนอย่างเช่นมอ.วิทยานุสรณ์เนี่ยก็ได้สั่งปิดเรียนไปแล้วนะครับนะฮะรวมทั้งโรงเรียนอื่นๆอีกหลายโรงเรียนนะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถที่จะ เช็คได้นะครับโทรเช็คกับทางโรงเรียนได้ว่าพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้น้องๆต้องไป ไหมนะครับเพราะว่าในที่ที่น้ำท่วมถึงก็ เขาได้สั่งปิดไปภาคเรียนไปแล้ว สั่งปิดเรียนไปแล้วนะไม่ใช่ภาคเรียนนะครับนะฮะมอ.วิทยานุสรณ์เมื่อสักครู่เนี่ยสั่งปิดเรียนไปแล้วเนื่องจากว่าน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่แล้วก็รอบๆนอกจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ในบริเวณอื่นๆนะครับของพื้นที่ภาคใต้ก็ลองเช็คดูนะครับเช็คดูว่าน้ำท่วมไหมนะที่โรงเรียนของบุตรหลานของท่านนะครับนะแล้วก็เส้นทางด้วยนะครับเส้นทางการเดินทาง เส้นทางการเดินทางตอนนี้ หาดใหญ่พัทลุงไม่สามารถที่จะผ่านได้เป็นช่วงนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมดูจากประกาศของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับประกาศของตำรวจทางหลวงก็บอกว่าพื้นเส้นทางพัทลุงหาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ไม่สามารถผ่านได้เป็นช่วงๆนะครับรถเล็กเพราะว่า น้ำท่วมขังนะครับน้ำท่วมขังนะฮะใครที่จะเดินทางต้องเช็คด้วยนะครับต้องเช็คว่าสามารถที่จะผ่านได้ไหมนะครับเนี่ยให้ดูนะครับให้ดูบริเวณทะเลสาบนะฮะตอนนี้เกาะไม่เห็นเกาะแล้วนะเกาะ4เกาะ5ไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นริมทะเลสาบของอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับนะฮะของอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงตอนนี้นะครับเกาะนี้จะไม่เห็นแล้วนะครับฝนตกหนักมากนะฝนตกหนักมากถ้าตกหนักแบบนี้ต่อไปนี่ก็ต้องท่วมแน่นอนนะครับต้องท่วมแน่นอนนะต้องซึ่งทางหน่วยงานก็ใครที่บ้านอยู่ที่ต่ำนะครับก็สามารถที่จะแจ้งหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบทางปภ.นะครับหรือว่าหน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้บ้านนะครับสามารถที่ จะส่งมาเลยนะส่งมาเลยนะครับ นะฮะส่งเข้าไปนะครับ ฝนตกหนักมากฮะตกหนักหนักมากนะครับหนักมากนะครับบางทีทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับมีความสำคัญรวมทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังในการเดินทางนะขับรถปลอดภัยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เรื่อยๆนะครับใน เรื่องของการระมัดระวังป้องกันน้ำท่วมช่วงนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ